สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าครัวทำอาหารจากใบฟันสิงโตนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการเก็บกันก่อนเลยอ่าอันนี้เกิดอยู่ที่อยู่ในสวนนะคะ เกิดเองตามธรรมชาติ ก็ช่วงนี้ก็จะใบเขายังอ่อนๆอยู่นะคะ แล้วก็ดอกเขาก็ทานได้นะคะ ก็เราจะมาเก็บกันเลยนะคะ พืชชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์ตั้งแต่รากจนถึงใบเลยนะคะ ดอกเขาก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ มาทำชาได้นะคะ ก็เรามาดูประโยชน์ของเขาเลยนะคะ เริ่มจากรากนะคะ มีสรรพคุณช่วยลดน้ำหนักและควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดี ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดโดยรากของเขานะคะ ก็จะมีสารอินูลิน ซึ่งจะดูดซับน้ำและก็น้ำตาล จนมีลักษณะเป็นเจล ทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าและน้อยลง แล้วก็ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญ มี มีผลในการลดหุ่น แล้วก็ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยารักษาโรคตับในประเทศของเขาด้วยนะคะ สรรพคุณต่างๆเขามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะเก็บนะคะ เก็บแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ใบอ่อนๆไปแกงพืชชนิดนี้นะคะ ยังเป็นสมุนไพรที่ล้างสารพิษที่ดีมากๆเลยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุมากมาย เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี ซี ดี แล้วก็ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ดอกและรากของเขาก็มีประโยชน์มากๆนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในแกงวันนี้ด้วยนะคะ ดอกอ่อนของเขาแล้วก็รากด้วยนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะก็จะนำไปต้มวันนี้เราจะต้มแค่สองน้ำนะคะ สองน้ำนี้ก็จืดแล้วนะคะ พอต้มแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบีบน้ำออก โดยการน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาบีบเอา เอ่อ บีบเอาน้ำออก แล้วก็จะไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่เรารอต้มอีกน้ำหนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำการ เอ่อ ล้างนำหมูสามชั้นมาล้าง แล้วก็จะมาหั่นเตรียมไว้นะคะ เราก็จะมาล้างหมูนะคะ ด้วยการใช้เกลือลงไปถูๆที่หนังหมูนะคะ เพื่อให้กลิ่นสาบเขาออกไปค่ะ ก็เป็นการทำความสะอาดแบบ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาซับน้ำนะคะที่ ซับน้ำออกให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำการหั่น เครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราก็จะมาตำพริกแกง เราก็จะมาตำพริกกับ หัวหอมนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเบอร์ลงไปนิดหน่อย เพื่อให้เข้มข้นขึ้นนะคะ เราก็จะ วันนี้เราเออลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ วันนี้เราจะแกงแบบว่า เราจะแกงเหมือนแกงอ่อมนะคะ เป็นเหมือนแกงอ่อมขี้เหล็กนะคะ เพื่อนๆ แกงแบบบ้านๆนะคะ ไม่ใส่กะทิ เราก็จะนำหมูสามชั้นนะคะ ลงไปรวนนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องให้สุกนะคะ รวนแค่พอให้ ให้เนื้อให้มันเขาสะดุ้งความร้อนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะนำพริกแกงลงมาคั่วๆลงในกระทะนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ผัดนะคะ แค่คั่วๆลงไปให้พอหอม เสร็จแล้วเราก็นำนี่เลยค่ะ ใบฟันสิงโตที่เราได้ต้มไว้นะคะ เราก็เติมน้ำไปปริมาณ ตามชอบนะคะ ชอบน้ำขลุกขลิกก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอแกงของเราสุกไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะมาเติมนี่ค่ะ เราก็จะมาเติมผักต่างๆนะคะ ตามชอบเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ผักต่างๆของเราก็จะมี ต้นหอมใบจิงจูฉ่ายนะคะ แล้วก็ มี ใบ ใบยอดอ่อนของคลาวตอง แล้วก็ดอกนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็จะเพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดนะคะ เราก็จะต้มไปอีกสักประมาณ สามนาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงปรุงรสและน้ำปลาร้านัวๆค่ะ เราจะปรุงแค่สองอย่างนะคะ ปรุงแล้วก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ แกงใบฟันสิงโตวันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอาจจะดูไม่น่ารับประทานแต่รับรองว่าอาหารจานนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ